ยี่สิบสี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับถอยหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ครบอายุของสภาผู้แทนราษฎร ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับถอยหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ครบอายุของสภาผู้แทนราษฎรตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หกสิบแปด วงเล็บหนึ่ง ซึ่งได้บัญญัติไว้ว่า มาตรา หกสิบแปด เพื่อประโยชน์แห่งความเที่ยงธรรมและความเป็นระเบียบเรียบร้อย ให้คณะกรรมการกำหนดวิธีการหาเสียงเลือกตั้งให้ผู้สมัครและพรรคการเมืองต้องปฏิบัติ วิธีการหาเสียงเลือกตั้งดังกล่าว ให้มีผลภายในกำหนดเวลาดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง ในกรณีที่เป็นการเลือกตั้งทั่วไป อันเนื่องมาจากการครบอายุของสภาผู้แทนราษฎร ให้กระทำได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก่อนวันครบอายุจนถึงวันก่อนวันเลือกตั้ง ดังนั้นนับจากวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันเลือกตั้ง ผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำการเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ลงคะแนนให้แก่ตนเองหรือผู้สมัครอื่น ให้งดเว้นการลงคะแนนให้แก่ผู้สมัคร หรือการชักชวนให้ไปลงคะแนนไม่เลือกผู้ใด เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่สามารถกระทำได้ การกระทำใดที่เป็นการหาเสียงเลือกตั้ง หากมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ผู้สมัครและพรรคการเมืองต้องเก็บรักษาหลักฐานที่เกี่ยวข้องไว้ประกอบการยื่นบัญชีรายรับและรายจ่ายในการเลือกตั้ง ผู้สมัครไม่สามารถแจกของให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วม หรือแจกของเกี่ยวกับโควิด เพราะเข้าข่ายลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้ง หลังวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเข้าข่ายวิธีการหาเสียง เหมือนมีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้ง เพราะรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดเงื่อนไขระยะเวลาให้ครอบคลุม หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก่อนวันครบอายุของสภาผู้แทนราษฎร ดังนั้นทุกอย่างจะต้องดำเนินการเสมือนตอนมีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้ง หากท่านต้องการรับทราบข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ที่ช่อง YouTube ของผมนะครับ ในหมวดเพลย์ลิสต์การเมืองและการเลือกตั้ง สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับทราบข่าวสารความรู้ที่จะนำมามอบให้แก่ทุกท่านกันต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ